อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งมีให้คุณทุกชิ้นทุกวันเลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรพิกุลมาในราคาเพียง 1,500 บาท ตัวเรือนเป็นทองขาว 75% น้ำหนักชั่งรวม 2.99 กรัม ไซส์แหวน 48 เพชรนะคะ บริวารที่ล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบเกสรเนี่ยจะประมาณเม็ดละ 3 ตังค์ แล้วก็เกสรตรงกลางเม็ดละประมาณ 5 ตังค์ รวมแล้วทั้งหมด 20 ตังค์โดยประมาณนะคะ น้ำโดยประมาณก็คือ 97 แล้วที่สำคัญวงนี้เพชรสวย ข้อเด่นของวงนี้เลยนะคะ คือเพชรสวย ข้อด้อยก็คือไซส์เล็กไปหน่อย คุณสามารถทำไซส์ได้นะ โดยการเพิ่มทองนะคะ ประมาณ 3 เบอร์จะไม่เสียทรง เพชรสวยมากๆ ขอย้ำว่าเพชรสวยนะคะ แล้วก็ที่ใต้ท้องแหวนเนี่ยเขาจะตอกตราสัญลักษณ์แบรนด์ของเขาเอาไว้ด้วย แต่เราไม่ทราบว่าแบรนด์อะไรนะ เพราะไม่ได้เขียนชื่อค่ะ เพชรสวยสวยจริงๆ เน้นย้ำนะคะว่าเพชรสวยค่ะ ต่อมาเรามาดูไซส์ของหน้าชิ้นงานนะคะ ไซส์หน้าชิ้นงานของดอกไม้ดอกนี้อยู่ที่ประมาณ 6 มิลโดยประมาณ เพชรสวยมากเลยนี่ค่ะ ต่อมาเรามาดูก้านแหวนค่ะ งานโมเดิร์นนะคะ เขาก็จะเน้นเพชรให้สวย แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยบอบบางเล็กๆน่ารักประมาณนั้นนะคะ ไซส์ 48 บอบบางแต่แข็งแรง แข็งแรงเลยเพราะว่าทองขาวเนี่ยชิ้นนี้จะมีพาลาเดียมอยู่ด้วยถึง 10.40% นะคะ ความแข็งนี่แน่นอนเลย แน่นอนแข็งแรง เล็กๆแต่แข็งแรงค่ะ แล้วก็ไฟวิ้งวิ้งมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้ขอเรียกว่าแหวนกลีบกุหลาบนะคะ แต่เพชรไม่ใช่เพชรกุหลาบ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะ ตัวเรือนของเขาน่ารักค่ะ มีการขึ้นลายแล้วก็ให้ดูเหมือนมีกลีบกุหลาบ แล้วก็จะมีเกสรเป็นเพชรนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 6,990 บาท ใช่แล้วเป็นราคาที่เป็นราคาส่ง และที่สำคัญงานเขาเป็นงานแบรนด์ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ที่ฮ่องกงค่ะ แล้วจะมีตอกตราแบรนด์ไว้ด้วย ชื่อว่าโจต้าเซิง เพราะว่าอันนี้นะส่งซูมไปให้ท่านอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ จบด้านเอกภาษาจีนเนี่ยอ่านให้ฟังแล้วก็เขาก็บินไปฮ่องกงบ่อยมากๆ แล้วก็เขาก็ทราบด้วยว่าแบรนด์นี้โด่งดังนะคะ แล้วก็ นะก็ดีใจมากเลยแล้วก็ให้คุณในราคาพิเศษ ชิ้นนี้จะเป็นทองขาว 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 1.84 กรัม ไซส์แหวน 51 เพชรเกสรนะคะ ชิ้นนี้เขาตอกไว้ 0.04 ตังก็คือ 4 ตังเนี่ยค่ะ รูปแบบเขาจะทำกลีบดอกไม้ไว้แบบนี้ เราไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงอะนะคะ งานฮ่องกงเขาก็สวยแล้วก็โด่งดังด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เพชรขาวจั๊วะ นี่ค่ะ เพชรขาวจั๊วะเลย น่ารัก 6,990 โอ้โห ทำก็ไม่ได้นะ ราคานี้ ก็มีตอกแบรนด์ดังประมาณจูบิลี่อะไรบ้านเราแบบนี้ เนี่ยนะคะ ให้ดู เนี่ยค่ะ อ่านว่าโจต้าเซิงครับผม แล้วก็ AU 750 AU ก็คือทอง แล้วก็ตอกเพชรตรงนี้ 0.4 แป๊บหนึ่งค่ะ ไซส์แหวน 51 งานโมเดิร์นนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว เหมือนที่บอกนะคะ ก็จะเล็กๆ น่ารักบางๆ แต่ความแข็งแกร่งนั้นมีนะคะ โอ้ย ผอมเนาะ เจ้าของเดิมเนาะ นี่ค่ะ น่ารักน่ารักเลยนะคะ ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรชูบ่าไขว้นะคะ 7,990 บาท เพชรสวยๆ งานบางๆ เบาๆ เล็กๆ ราคาก็เบาตามนะคะ ทองขาว 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 1.74 กรัม ไซส์แหวน 52.5 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรที่เป็นเม็ดโตนะคะ อยู่ที่ประมาณ 12 ตัง แล้วก็ บ่าข้างนะคะ เม็ดละประมาณ 1 ตัง 6 เม็ดนะคะ ก็ 6 ตัง รวมทั้งหมด 18 ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 เพชรน่ารักน่ารัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพชรนะคะ คุณดูเพชรสวยมาก นี่ค่ะ โดยประมาณนะคะ รวมกระเป๋าอยู่ประมาณนี้ กระเป๋าก็คืออันนี้ค่ะ เขาเรียกกระเป๋าเนี่ย นี่นะคะ พวกกระเป๋านี้ กระเป๋าทอง กระเป๋าแหวน หน้าอกหน้านิ้วอยู่ประมาณนี้นะคะ เพชรสวยมาก ขาวจั๊วะ ตัวเรือนเล็กๆน่ารัก เป็นการบิดเกลียวของตัวเรือนนะคะ บิดเกลียว ราคาเบาหวิว 7990 คุ้มมาก เพชรสวยมากๆ เดี๋ยวนะลดไซส์ให้ดูนะคะ เวลาขยายนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะให้เข้าใจผิดว่าชิ้นโตนะคะ เวลาขยายต้องการให้ทราบว่า รายละเอียดต่างๆ สวยงามแค่ไหน เพชรสวยค่ะ ราคาน่ารักค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนจั่นมุกนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยนาเชื่อว่าตัวเรือนเนี่ยถูกใจใครหลายๆคน นาก็ยังโดนใจเลยนะคะ เพราะว่า นาทราบดีว่าเราเนี่ยจะชอบชิ้นที่ ตัวเรือนแข็งแรงหนาๆแน่นๆ เปอร์เซ็นต์ทองสูง ชิ้นนี้ตอบโจทย์คุณมากๆเลย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ทองยิงมาได้ถึง 85% ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ถึง 85% นะคะ แต่นาก็ตีราคาทองให้ที่ 75 นะ แล้วก็น้ำหนักดีด้วยค่ะ 5.14 กรัมไซส์แหวน 51 ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 13,900 บาท เป็นแหวนมุกค่ะ มุกธรรมชาติไหม ธรรมชาติ แต่ไม่ทราบน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำอะไรไม่รู้นะจ๊ะ เลี้ยงไม่เลี้ยงอันนี้ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ ตัวมุกผิว luster อะไรดี ไม่มีแบบถลอกนึกออกไหม มุกเนี่ย มันมีเหมือนกันนะ ถ้าโดนน้ำหอมแล้วก็ผิวถลอกอะไรเงี้ยนะเคยเห็นอยู่นะคะ แต่ชิ้นนี้ก็คือ ผิวเรียบมันเป็นปกติ เป็นปกติแล้วก็เป็นธรรมชาติของเขาแบบนี้ งานแบบนี้จะเป็นงานขึ้นมือนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองสูงแบบนี้เป็นงานขึ้นมือเดี๋ยวนี้ หาเปอร์เซ็นต์ทองสูงๆยากมากและ หากคุณสังเกตดูนะคะ ตัวเรือนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะทำเล็กๆบางๆเบาๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะชิ้นเป็นเนื้อนะ ชิ้นเป็นเนื้อค่ะ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ชิ้นงานแข็งแรงสวยงาม ไซส์มุกอยู่ที่นี่เดี๋ยวนะวัด ในแหวนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ผิวมุกมันวาวดี ดูให้ละเอียดเลยนะคะ ดูเดี๋ยวขอโทษค่ะตรงนี้ สวย งานจั่นสวยมาก จั่นสวยมากนะคะ งานขึ้นมือเดี๋ยวนี้หายาก คุณจะสังเกตเห็นว่า รอบนี้เนี่ยที่ขึ้นไปหาของเนี่ยได้แหวนมาเยอะ แล้วก็แหวนก็จะเล็กๆเยอะ เพราะอะไร เพราะว่างานมือเดี๋ยวนี้หายาก พอเป็นงานเขาเรียกงานโมเดิร์นนะคะ เขาก็จะประหยัดทอง ตัวเรือนจะเล็กๆผอมๆบางๆกันทั้งนั้น เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย ท่านใดชอบงานขึ้นมือทองเปอร์เซ็นต์สูง มุกน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้นะคะ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนปลอกมีดนะคะ แหวนปลอกมีดราคาเพียง 13,500 บาท ใส่ติดนิ้วได้บ่อย แล้วก็ใส่ลุยๆได้เลย ชิ้นนี้เป็นทองขาว 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.6 กรัม ไซส์แหวน 56 ท่านใดต้องการแหวนไซส์ใหญ่ วงนี้ 56 ดีใจมาก วัดแล้วได้ 56 นี่คือดีใจเลยยิ้มเลย เพราะว่าหลายๆท่านต้องการไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เม็ดตรงกลางเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 10 ตังค์ บริวารเม็ดละประมาณ 1 ตังค์ 6 เม็ด ทั้งหมดนี้รวมแล้วประมาณ 16 ตังค์ค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 ขาวจั๊วจั๊ว นี่ ขาวมาก ปุ๊บ ดูได้เลยหันข้างนะคะ ต่อมาเรามาดูความกว้างของชิ้นงานค่ะ กว้างอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบจะ 6 มิลโดยประมาณนะคะ นี่ค่ะชิ้นงาน สะอาดสะอ้านสวยงาม ต่อมาเรามาใส่ดู 56 เพชรสวย ดูไกลๆ ท่านชายก็ได้ ท่านหญิงที่ทะมัดทะแมงก็ใช้ได้นะคะ จบลงแล้วค่ะ 5 รายการวันนี้เราเจอกันช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเหงาๆ ขออนุญาตลงก่อนเวลานะคะสำหรับวันอาทิตย์นะ ขอให้มีความสุขค่ะ Happy Sunday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ